สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ดับสนิทสิบล่างสูตรที่หนึ่งนะครับผมสิบล่างสูตรที่หนึ่งเป็นเลขดับสนิทนะครับผมก็เป็นแค่แนวทางนะครับสูตรที่เราใช้นะครับใช้หลักสิบนะครับใช้หลักสิบนะครับใช้หลักสิบล่างนะหลักสิบล่างแล้วก็บวกสองคงที่นะครับ หลักสิบล่างนะครับผม หลักสิบล่างนะครับบวกสองคงที่นะครับผม ก็ สถิตินะครับสิบหกกันยาหกสามนะครับผมสถิติตั้งต้นนะครับผมก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม นะครับเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับผมได้หนึ่งเป็นเลขดับออกห้าเจ็ดนะครับหลักสิบนะครับผม เป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขหนึ่งนะครับหนึ่งดับหนึ่งไม่มานะครับผมในส่วนของสิบหกกันยานะครับผมแล้วก็หนึ่งตุลานะครับผม นะครับห้าบวกสองนะครับเป็นเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับออกห้าเก้านะครับหลักสิบเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มานะครับสิบหกตุลานะครับผมห้าบวกสองเหมือนเดิมนะครับเป็นเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับออกสามแปดนะครับผมหลักสิบเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขเจ็ดนะครับเจ็ดดับเจ็ดไม่มานะครับ หนึ่งพฤศจินะครับผมสาม สองนะครับเป็นห้านะครับผมได้ห้าเป็นเลขดับออกสี่ศูนย์นะครับผมในส่วนของสิบล่างนะครับหลักสิบก็เป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขห้า ห้าดับห้าไม่มานะครับผม สิบหกพฤศจินะครับผมสี่บวกสองเป็นหกได้หกเป็นเลขดับออกสี่ หกนะครับผมหลักสิบของเราเป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขหกนะครับหกดับหกไม่มานะครับ หนึ่งธันวานะครับสี่ สองเป็นหกนะครับผมได้หกเป็นเลขดับออกแปด สี่นะครับหลักสิบเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มาครับ สิบหกธันวานะครับแปด สองเป็นสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับออกเจ็ด ศูนย์นะครับหลักสิบของเราเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มานะครับสามสิบธันวาหกสามนะครับเจ็ด สองเป็นเก้าได้เก้าเป็นเลขดับออกหนึ่ง เก้านะครับผมหนึ่ง เก้าหลักสิบเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มานะครับสิบเจ็ดมกราคมหกสี่นะครับหนึ่งบวกสองนะครับบวกสองคงที่เป็นสามได้สามเป็นเลขดับก็ออกหนึ่ง ห้านะครับหลักหน่วยเอ้ยหลักสิบเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขสาม สามดับสามไม่มานะครับผมแล้วก็มาดูหนึ่งกุมภานะครับผมหนึ่งบวกสองเป็นสามได้สามเป็นเลขดับก็เป็นแค่แนวทางนะครับผมสามเป็นเลขดับสนิทหลักสิบล่างนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับงวดหนึ่งกุมภาหกสี่นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ